ค่ะในคดีลักลอบนำหมูแช่แข็งเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะ ในกรณีนี้ที่ DSI ได้แถลงไปในรอบที่ผ่านมาก็คือว่ามีการตรวจตู้คอนเทนเนอร์นะคะที่บรรจุสุกรแช่แข็งไปทั้งหมด 161 ตู้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการนำไปทำลายนะคะ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้เร่งรัดสืบสวนสอบสวนโดย อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้รีบให้เร่งรัดดำเนินคดีโดยเร่งด่วนเพราะว่าเป็นคดีที่มีผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งรูปแบบการกระทำความผิดหรือแผนประทุษกรรมในคดีนี้ก็คือเป็นการนำเอาเนื้อหมูเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ โดยรับขนจากต่างประเทศเข้ามาที่ท่าเรือแหลมฉบัง จากนั้นมีการสำแดงเท็จนะคะ อ้างว่าเป็นสินค้าแช่แข็งชนิดอื่น แล้วก็มี ห้องเย็นนะคะมารับสินค้ากระจายไปยังพ่อค้าคนกลางนะคะ แล้วก็นำไปจำหน่ายให้กับรายย่อยผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ อย่างเช่นกลุ่มทาง Facebook อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เบื้องต้นนี้ในขณะนี้นะคะกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ โดยท่านอธิบดีเนี่ยก็ได้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษานะคะก็คือพลตำรวจโทวัลลภปทุมเมืองนะคะ ซึ่งเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในคดีที่เกี่ยวกับความผิดลักลอบนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักร เพื่อมาให้คำปรึกษานะคะเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการสืบสวนสอบสวนให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะขยายผลไปยังบุคคลที่อยู่เบื้องหลังขบวนการนะคะ โดยอธิบดีท่านก็มีคำสั่งให้รื้อ คดีนี้เป็นการเร่งด่วนนะคะ ก็คือจะทำเป็นทั้งขบวนการเพื่อที่จะเสาะหาบุคคลที่อยู่เบื้องหลังในคดีนี้ให้ได้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะในทางการข่าวก็ยังพบว่ามีการลักลอบนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักร ก็คือสินค้าประเภทหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักรอยู่ ดังนั้นประชาชนหรือว่า ผู้ที่ทราบเบาะแสก็สามารถแจ้งเบาะแสมายังกรมสอบสวนคดีพิเศษได้นะคะ ซึ่งในทางการข่าวเราก็พบว่าซากสุกรที่ลักลอบนำเข้ามาในราชอาณาจักรนะคะ ก็มีการ จับกุมนะคะ มีการตรวจพบว่ามีห้องเย็นนะคะที่พบซากสุกรนำเข้ามาในประเทศนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร นครปฐม และก็สมุทรปราการ ผู้ที่ทราบเบาะแสต่างๆนะคะ สามารถแจ้งเข้ามายังกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ในทุกช่องทางนะคะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าในคดีลักลอบนำหมูเถื่อนเข้ามาในราชอาณาจักร เป็นคดีพิเศษที่ 59/2566 หากมีความคืบหน้าอย่างไร เดี๋ยวกรมสอบสวนจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะคะ ในส่วนนี้